สวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ จะมาพูดถึงการขับรถเป็นกับการขับรถไม่เป็นนะฮะ ก็ นี้เป็น Hino FC นะฮะ ก็จะมีช็อตเด็ดอะไรนั้น ก็ ดูคลิปกันเอาเองนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ จะไม่ดราม่านะครับ รถคันนี้เด็กน้อยขับนะครับ เด็กน้อยหัดขับนะ อายุแค่เพียง 12 ปีครับ จะเป็นใครนั้น เราก็ไปติดตามชมกันเลยได้เลยครับ นี่ครับ หลังจากโควิดครับ โควิดเป็นเหตุนะ ถึงให้ได้หยุดเรียนครับ ก็ ทหารมาขับรถดั้มครับ รถอย่างเท่อย่างหล่อครับ รถน้องครับเนี่ย เดี๋ยวไปขึ้นมาข้างในกันครับ โอ้โหเบาๆไอ้หนู นี่นะครับ ความสามารถ ขาถึงไหมเนี่ย โอ้ถึงอยู่ถึงอยู่ ดูครับ เด็กตัวแค่นี้ครับเนี่ย ขับรถดั้มเนี่ยไม่ธรรมดานะ ก็ไม่ต่างอะไรจากผมครับแต่ก่อนนะก็ผมอายุคราวนี้แหละครับ หัดขับรถแต่ก่อนนะ โอ้โหเกียร์สองนะครับ คันเกียร์ก็ยาวแท้ สวัสดีครับ น้องชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อภูมิครับ
อายุเท่าไหร่อ่ะ
12
โอ้ ขับรถเป็นแต่อายุกี่ขวบเนี่ย ฮะ
10
ไปนี่วะโอ้ไปตรงไปตรงไป ดิง สุดยอด ดูครับ ทักษะการขับรถนะฮะ ดูครับ ใส่เกียร์นิ่มมากเลย ไม่ดังกุกดังกากเลย ก็ เห็นนะครับ ทักษะการขับรถเนี่ย น้องภูมิน้องภูมิ โอ้แอร์เย็นฉ่ำเลยพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้วิ่งผ่านหมู่บ้านนะฮะก็วิ่งตามไร่นานะฮะ ก็อย่าดราม่ากันนะครับ ก็ ก่อนที่จะขับรถเป็นก็ต้องหัดมาแต่เด็กครับ
พี่นางอย่าลืมถ่ายผมไปด้วยเด้อ จะใส่หน้าปกเฟซบุ๊กถ่ายผมไปด้วยเด้อกด
นี่มีสั่งอีก
ค่อยตัดต่อไอ้ที่ผมพูดเมื่อกี้ออกนะเดี๋ยวลงนะ
ดูครับถอดรองเท้าขับรถอีกโอ้ดูครับภายในสะอาดมากเลยท่านผู้ชม ไม่มีฝุ่นเลยนี่ ดูนี่ ไม่มีฝุ่นเลยครับ ดูแลดีมากนะ อายุเท่านี้นี่ขับรถได้เก่งขนาดนี้ถือว่าสุดยอดเลยเนี่ย ดู นิ่งมากครับ การขับรถเนี่ย ดูครับ หนทางอะวิ่งใน ไร่มันไร่นาครับเนี่ย มีผ้าม่านด้วยมีมูลี่ด้วยโอ้ยแจ๋วเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราไปชมที่เทนะครับ มาดูทักษะลีลาการถอยรถของน้องภูมินะฮะ ว่าจะเป๊ะขนาดไหนครับ ดูฮะเด็กตัวแค่นี้ขับรถเป็นก็ถือว่าสุดยอดแล้วฮะ นี่นะฮะ
หัวเข้าเลยเอื้อ
ครับดูทักษะของน้องภูมิขับรถครับเนี่ย ดูทางไอ้หนู นี่ฮะ นิ่งมากท่านผู้ชม ย้อนแสงนิดหนึ่งนะฮะก็อย่าว่ากันนะฮะ นี่ พลิ้วเลยพลิ้วเลยฮะ เสียงเบรกเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของฮีโน่ครับกับเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกไง แอบได้อยู่ไปเลย
ฮะ งูปีคัน
อ๋อเอาแล้วแต่ทำไงดูรถด้วยถอยนะ
ไม่เกี่ยวกับที่อ่ะ
เองเลยฝั่งนู้นก่อน
ไปข้างหน้าเลย จะถ่ายแล้วมันถึงนั่ง
เออ นี่ <laughs> มุมนี้หล่ออ่ะ โอ้เบาๆครับหนู ภูมิถ้าเราใส่เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งเกียร์ถอยมันดังแกล้งเราใส่เกียร์ห้าก่อนนะ เราเชนเกียร์สูงก่อนค่อยใส่เกียร์ต่ำ ไปเลย
เงียนบอ
แอน แม่ค้าขายปลาหมึก
นะคะ ไหน
นี่ไง
กินไหมกินไหม
ไม่กิน
ไอ้พี่ลองซื้อ นี่ถ่ายข้างหน้าหน่อยนะ อยากได้เท่านั้น ใส่ ตัวนี้ ยังดูยังเมื่อกี้พี่มาตกนานะ ดูยัง
อ๋อตกไงเอฟใครตก
ไม่รู้สิเขาจะเอกกับพ่อแมงวอว่าเขาเอกแน่เลยเออน่าจะเอกเลย
ใครลากขึ้นใครลากขึ้น
ผู้หมดรถหนักเรามาด้านหลัง้
โอ ยเสียงโง่ให้นางภูมิอีกแล้ว
ปิ๊กบอกว่านั่นเขาเอบให้เลยนั่นไหนขับไปไกลๆนุ้ยแล้วจะทำไมลงไปอย่างนั้น เออนี่ไงมาแล้วอ่ะตรงนั้นแหละ นึกว่าแต่ก็ชุดเบี้ยวไม่เบี้ยวอะไรหรอก นี่ตรงนี้ก็ไม่เอฟโอ้เนาะ
เออแอบไม่ได้
เอายังไม่ได้พี่แมนยังแอบได้เลยตรงนี้
แอบตัวไหนล่ะเอา
ลงไปอ่ะ
ดูกันเอา
ใส่เกียร์ห้าก่อนใส่เกียร์ตามเออนี่ไง
เออ มันหายแล้วกรอกๆแล้ว ค่อยๆไปได้หนู
ปล่อยแอบตรงนั้นก็ไม่เอฟ
เอง
เด้งเด้งเตอ
เอา ได้อยู่ได้ไปโอ้เก่ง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 มาก
เยอะ
ไอหักขวาเข้าหักขวาเข้าหักขวาเข้าเออ
มาไม่ได้ โอเคผ่าน ผ่าน
มวยมือเนี่ยเบาๆเบาไอ้หนู
เอาจ้ะ เสร็จหมดนะแม่ตรงนั้นเลยเฮ้ยสะพานน่ะ เห็นไหมไอ้ดำๆ
อ๋อ ไปไปไป
เออดำๆแม่นั่นตกตรงนี้ไหนพี่มอสนี่แค่นั้นนี่ นี่ มันลวงนี้ อยากเล่นน้ำก็ไม่บอกดูสิ
แอบแรงเกิน
รู้ว่าแอบไม่ได้อยากไปหลอกเขาก็นึกว่าจะดินแข็งไง น่าจะแอบเข้าไหม
ไปฮะ ตามภาษาเด็กครับก็ แบบนี้แหละครับ แกงอนแกเครียดนะฮะ
ดูอันนี้อยู่กับพี่นางถ่ายสนุกกว่าตาโลนะตาโลถ่ายแบบไม่สนุกเลยอะตาโล
ใครตะโลที่ไม่รู้จัก
ทีมงานพอตุกเนี่ยแหละเขามาขับรถดับพอตุกนะนานแล้วแหละตั้งแต่ตอนนานเลย เขาถ่ายคลิปลงยูทูบกัน ก็พิมพ์ดูดิประภาชัยนาดา มันไม่คืออะเขาถ่ายลงอะ
ทำไมไม่คืนยังไง
แต่ว่าเขาไม่พูดแบบเหมือนพี่อย่างนี้นะ
อ๋อ
เขาพูดเหมือนกับคนทำไม่เป็นเอาไปรินเวียงนานไปหมด ตอนนั้นพี่น่าจะออกก่อนตอนเข้ามาทีหลัง หัวเข้าไปเลยพี่แมนจะออกมาอยู่ หัวเข้าไปเลยนะพี่แมนยังไม่ออกมาน่ะ
หัวไปเลยก็ได้
เออพี่แมนยังไม่ออกมา
หัวไปเลย
พี่ก็ถ่ายข้างหน้าหน่อยสิ
เออถ่ายอย่างนี้แหละ
เยอะ
อันนี้จะเป็น Hino FC นะฮะ เครื่อง165เบรกธรรมดาท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอสิ้นสุดคลิปเพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เอ้ยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับให้น้องภูมิด้วยนะครับผม นี่น้องภูมินะอายุตัวแค่นี้ครับเนี่ย อายุแค่12 ขวบครับขับรถได้เก่งขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วเนี่ย อนาคตของชาติครับผม ความหวังของหมู่บ้านนะฮะ อาชีพพ่ออย่าล้อเล่นนะฮะ นี่ลูกชายเจ้าของอู่ครับช่างแชมป์ครับ โอเคครับบ๊ายบาย บ๊ายบายนะผมบ๊ายบาย